สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องตัวสมาร์ทวอชของ Xiaomi รุ่น GTR 2 นะครับ GTR 2 พอดีวันนั้น วันเกิด Lazada ผมได้คูปองส่วนลดของ Lazada แล้วก็ได้คูปองส่วนลดของทางร้านค้าอีก ลดไปลดมาเหลือ 3,000 ปลายๆ ก็เลยตัดใจผ่อนมาลอง ตัดใจซื้อมาลองเล่นดูสักเครื่องหนึ่งนะครับนี่ฮะ Amazfit GTR 2 ลองแกะกันดู ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นคลาสสิกเป็นสายหนัง แกะยังไงอุ๊ยอ๋อ มันแยกกันได้ เขาบอกหน้ากว้าง 46 มิลลิเมตรครับ
I will always remember
ข้างหลังตัวนี้มันเป็นรุ่น GTR 2 เฉยๆ มันรับสายโทรศัพท์ได้ด้วย คุยได้ในตัวเลย สายก็ 22 มิลลิเมตรนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดู เลือกภาษาไทย ดาวน์โหลดแอป และเชื่อมโยงโทรศัพท์ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ เอาเป็นว่า นี่ฮะ ทาบกับข้อมือ ข้อมือผมก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก ประมาณนี้นะฮะ เอาเป็นว่าแกะกล่องดูข้างในกันละกันนะครับ คลิปนี้ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ แกะออกมา ก็จะมีคู่มือ และข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในไม่มีอะไร ข้างนี้เป็นคู่มือ อีกข้างหนึ่งเป็นนี่ สายชาร์จ ให้ฉีกหรอ นะครับ สายชาร์จแบบประกบข้างหลัง เป็นแม่เหล็กดูดแป๊บเลย แล้วก็ไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ ไว้เสียบอะแดปเตอร์ที่เรามีอยู่ ตัวนี้ก็เป็นสายหนัง ก็อ่านนุ่มสัมผัสดูดีนะครับ โอเคครับ ในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้มาแกะกล่องเฉยๆ ขอบคุณครับ